สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้มาพร้อมกับรถกระบะ TOYOTA REVO DOUBLECAB ค่ะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เป็นตัว Mid Pre Runner ค่ะสำหรับคันนี้เป็นสีดำมาพร้อมล้อแม็กเท่ๆเลยค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ สองพันยี่สิบห้า แท้ปีใหม่มากๆเลย ภายในเป็นแบบนี้เลยค่ะ กระจกไฟฟ้าค่ะทั้งสี่ด้านมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ และก็เบาะหนังสีดำ ได้รับไปแบบนี้เลยค่ะ สภาพใหม่มากๆเลย สำหรับ TOYOTA REVO คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ลูกค้าท่านใดได้ไปนะคะสำหรับคันนี้คุ้มมากๆ เพราะวิ่งไปเพียงแค่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเอง ทางร้านเน้นเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ คัดสภาพเกรด เอ อยู่แล้ว เรามาดูด้านหลังกันค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะ ด้านหลังก็ได้ไปพร้อมเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยค่ะลูกค้า เบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ นำไปใช้งานต่อได้เลยค่ะ ล้อแม็กก็เท่มากๆค่ะสำหรับตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เป็นตัว Mid Pre Runner ค่ะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะลูกค้า เราไปดูช่วงล่างกันดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะมาพร้อมกับช่วงล่างเดิมๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถแวะเข้ามารับชมกันก่อนได้เลยค่ะ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ อยู่ติดกับถนนรัตนาธิเบศร์เลย อยู่ติดกับ เอ็ม อาร์ ที บางกระสอด้วยค่ะ เป็นสถานีสายสีม่วงทางลงที่หนึ่งนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาที่หน้าเพจหรือติดต่อมาตามเบอร์ที่หน้าเพจได้เลย มาถึงเครื่องยนต์กันแล้วค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ค่ะ ทางร้านรับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลูกค้าท่านใดได้ไปคุ้มค่าจริงๆสำหรับคันนี้เป็น TOYOTA REVO DOUBLECAB เครื่อง สองจุดสี่ เป็นตัว Mid Pre Runner ค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาตามเบอร์ที่อยู่หน้าเพจ หรือทักลิงก์แชทมาหากันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ